โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องทำยังไงได้ ห้าหมื่น ไลค์ภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ ตอนนี้ก็พาชมออฟฟิศนิดนึงก่อน วันนี้ก็มาอยู่ ที่ส่วนหนึ่งของสตูดิโอของผมนะครับ อ่า แต่ว่าอยากจะให้ดูวิวแม่น้ำสวยๆกัน แป๊บหนึ่งก่อนก่อนเข้าเรื่องความรู้นะครับ ดูกันได้ เป็นไง สวยไหม จับไม่ค่อยถูกอ่ะ มัน มัน ตรงนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คอนโดออฟฟิศของผมเห็นแม่น้ำเจ้าพระยารอบทิศเลย อ่ะ โอเค เอาเราเริ่มกันเลย วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับ คนที่ทำได้ ห้าหมื่น ไลค์ในหนึ่ง เดือนนะครับ เป็น เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งในคอร์สมา มาเป็น Super วี ไอ พี นะครับ แล้วผมก็สอนเคล็ดลับเขียนเขียนคอนเทนต์ต่างๆ แล้วเธอก็ไปทำนะครับ จนตอนนี้ได้ ห้าหมื่น ไลค์ภายในหนึ่งเดือน โอเค กลับมาแล้วนะครับ นี่ก็คือน้องแมงมุมนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของเพจ
ใยแมงมุมค่ะ
เออ ก็มาเรียนกับผมในคอร์สไหน คอร์ส
อ่า Super วี ไอ พี ตัวตัว Create Yourself ค่ะ
เข้ามาเรียน อ่าเป็น เป็น I Create Yourself ก็คือผมก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการสร้างตัวตนนะฮะ
ค่ะ
สร้างตัว
ค่ะ
รู้ รู้จัก เอ่อ รู้จักตัวตน แล้วก็สร้างตัวตนออกมาในโลกออนไลน์นะครับ ก็น้องแมงมุมนี่ก็ไปเรียนเสร็จก็ไปใช้นะครับ take action ทันที แล้วก็เปิดเพจทันที แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ผลลัพธ์มาน่าทึ่งมากเลย คนแชร์เพจ คนแชร์คอนเทนต์ที่ที่เขียนที่ทำวิดีโออะไรเงี้ยแชร์กันกระหน่ำเลยนะครับ ไหนเล่าให้ฟังได้ว่าทำยังไงที่จะทำให้ เอ่อ เอ่อ ได้ห้าหมื่นไลค์ภายในหนึ่งเดือน
โอเคค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะเราก็ต้องเป็นตัวเองค่ะ
อืม
ถ้าอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ทำด้วยความรักไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจหรือมันไม่ใช่เราจริงๆเราทำไม่ได้นาน
อืม อืม อืม
กลั่นออกมาจากใจนะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างและมันจะยิ่งดีมากขึ้นอีกถ้าหากว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงเพราะเราจะสามารถที่จะรู้สึกแล้วก็แชร์สิ่งที่เราได้นำไปแก้ไขได้จริงๆ
อืม อืม อืม
และมันประสบความสำเร็จจริงๆนะคะคือไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาให้สวยหรูดีงามแค่เข้าใจง่ายและก็จริงจังจริงใจ
อืม อืม อืม
จริงใจเป็นตัวเองที่สุดนะคะ
อืม อืม
พอเอ่อเราได้บอกสาระที่มีประโยชน์ไปแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆหรือทุกคนที่ได้อ่านเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีประโยชน์
อืม
เขาก็ไปแชร์ต่อเองโดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเขา
อืม
มันก็จะสามารถเป็นประโยชน์กับคนที่เขารักและคนรอบตัวเขาได้เช่นกันอ่า
ใช่แล้ว ข้อที่สำคัญมากเลยนะ ข้อ ข้อ เรื่องคำว่าเป็นประโยชน์เนี่ย เพราะว่า
ใช่
มันจะเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ คือเวลาเราจะโพสอะไรเนี่ยเราต้องคิดข้อนี้ ทำยังไงจะให้คนแชร์ ทำยังไงจะให้คนแชร์ แล้วเขาจะแชร์อะไรเขาจะแชร์อะไรที่เป็นประโยชน์เขาจะเขาไม่แชร์อะไรที่แบบว่าอ้าววันนี้ฉันมากินที่นี่นะเออหรือว่าฉันดูไหมฉันสวยไหมวันนี้หรือว่าฉันกินวันนี้ฉันกินที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ถ่ายรูปไหมเขาไม่แชร์เรื่องพวกนั้นนะครับแต่เขาจะแชร์อะไรที่มันเป็นประโยชน์เราต้องคิดกลับมาว่าทำยังไงโพสต์แล้วให้เขาเอ่อ
อ่า
รู้สึกว่าเขาจะเป็นเป็นประโยชน์กับเพื่อนเขามีอะไรบ้าง
อ่าใช่เป็นประโยชน์นำไปใช้ได้จริงอ่าแล้วก็ถ้ามีโพสต์ไหนที่เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์แล้วจริงๆเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นมีคนนำไปแชร์แล้วแสดงว่ามันมีประโยชน์มากเพื่อให้เข้าถึงคนได้มากขึ้น
อืม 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 อืม
เราอาจจะใส่รูปลงไปเพราะว่าคนจะชอบดูรูปมากขึ้นมันเข้าใจได้มากขึ้นนอกจากภาษาที่จะอ่านง่ายแล้วมีรูปที่เข้าใจง่ายก็จะยิ่งช่วยมากขึ้นอีกด้วย
อืม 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 อืม
และถ้าเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้บริการ Boost Post ของ Facebook ได้
อืมอืม
อ่า
boost post นี่ช่วยได้เยอะเลยนะผมก็มองข้ามเรื่องนี้ไปจริงๆตัวเองก็ boost แหละแต่ boost เฉพาะบางโพสต์มันมีการขายเข้ามาเกี่ยวนะครับแต่ แมงมุมเนี่ย เริ่มตั้งแต่ยังไม่ต้องมีการขายเข้ามาเกี่ยวแต่เพราะว่าอุตส่าห์เขียนคอนเทนต์ออกมาแล้วผลิตคอนเทนต์ออกมาแล้วกว่าจะออกมาเนี่ยเฮ้ยเราก็ต้องให้คนเห็นเยอะๆอ่ะใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
ทำยังไง
ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะคะคือเขียนออกมาเสร็จแล้วมันเป็นประโยชน์คนแชร์ใช่ไหมคะเราก็บูสต์ไปเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราอยากจะให้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นนอกจากเพื่อนรอบตัวเรา
อืม อืม
นะคะหรือว่าคนที่แชร์กันไปอีกเพราะมันเป็นประโยชน์ยิ่งเข้าถึงคนได้มากขึ้นก็ยิ่งช่วยคนได้มากขึ้นเป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราบูสต์ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเห็นว่าเป็นประโยชน์เขาไปแชร์ต่อเองอัตโนมัติแล้ว
อืม อืม ใช่แล้ว อืม
Facebook เนี่ยดีมากเลยนะคะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีข้อที่เขียนเอาไว้อยู่นะคะว่าถ้าหากว่า
อืม อืม
ไลค์ที่เข้ามาหรือการ engage post ที่เข้ามาเนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติไม่ได้มาจากการโฆษณาเนี่ยเขาไม่คิดเงิน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหนึ่งคนเห็นจากการบูสต์ของเราแล้วเขาแชร์ออกไปแล้วมีอีกร้อยคนกลับเข้ามาเนี่ยตรงนี้เราไม่เสียเงินค่ะ
อืม อืมอืม
อ่า
อืมเอ่อก็จริงๆแล้วหลายคนจะคิดว่าโอ้ boost post เสียตังค์ฟรีหรือเปล่า
ไม่ใช่เลย
เสียตังค์เฉพาะเราจ่ายตังค์ก็ไม่ได้เยอะมากนะ
อ่า
บอกแต่บอกเขาหน่อยว่าจ่ายเท่าไหร่
จ่ายโหอันนี้แบบตอนแรกคือตั้งงบไว้อ่าสองอาทิตย์ หนึ่งพัน บาทนะคะแต่จริงๆแล้วทั้งหมดที่จ่ายไปอ่ะมันเกิดจากการแชร์แชร์ออร์แกนิกใช่ไหมคะตรงนี้ organic reach ตรงเนี้ยสรุปแล้วจ่ายไปสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเอง
อืม อืม ว้าว
ใช่
น้อยมากเลยสำหรับเราเพราะว่าเพราะว่ายอดยิ่งคนรู้จักคุณมากเท่าไหร่เนี่ยคุณมีโอกาสเอาไปทำเงินมากขึ้นเท่านั้นมันมันสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนี่กระจอกมากเลยใช่ไหมแบบผมรู้อะผมรู้ว่าเวลาเวลาผม
<laughs> ต่อโพสต์นะคะ ใช่
boost อะไรเนี่ยผมจะดูว่า calculate ผมก็จะมามาคำนวณว่าโอเคจ่ายเงินไปพันหนึ่งผมได้เงินกลับมาหมื่นหนึ่งนะครับนี่ก็แบบคิดแบบนักธุรกิจละแบบหมื่นหนึ่งก็คือแบบว่าในนั้นมีขายมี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 แนะนำสินค้ามีแนะนำผลงานของผมแล้วคนก็สั่งของเข้ามาในช็อปออนไลน์ของผมนะครับเรื่องนี้ผมสอนสอนแบบลงลึกในในในคอร์ส content marketing นะครับแต่ว่าเอาเอาเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนก็คือว่า มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก แต่คุณอย่าอย่าจ่ายเงินมั่วซั่วแต่เอาเฉพาะโพสต์ที่เขียนออกมาแล้วคนชอบคนแชร์ใช่ไหม
ใช่ที่เป็นประโยชน์จริงๆค่ะเอ่อซึ่งเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็ได้ได้ดู
ใช่ใช่
feedback ตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่เราจะเริ่ม
อืม
boost ว่า
อืม
อันนี้มีคนอ่านแล้วเขาคอมเมนต์มีคนอ่านแล้วเขานำไปแชร์ต่อ
อืม อืม
เขาไปนำไปใช้แล้วมันเป็นประโยชน์กับเขาได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้ว ที่สำคัญที่สุดนะคะนอกเหนือจากการสร้างกำไรจากการที่ที่เราแชร์อะไรออกไปมันคือความสุขค่ะความสุขคือกำไรที่เกิดขึ้นในหัวใจเราที่มันเบิกบานที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยความรู้ของเราเนี่ยนะสิ่งสิ่งที่เราเขียนประสบการณ์ของเราเนี่ยนะมันมีค่าไม่ใช่แค่กับตัวเราเองกับคนอื่นๆด้วย
อืม ถูกต้อง อืม อืมอืม อืม
แล้วเงินสองร้อยกว่าบาทที่บูสต์ไปเนี่ยคือ ปัจจุบันนี้ข้าวจานหนึ่งแทบจะทานไม่ได้เลยอะแต่เราช่วยคนได้เป็นพันน่ะเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งแบบมากๆเลยค่ะมันอิ่มเกินข้าวหนึ่งมื้อในโรงแรมหรูๆอีก
<laughs> เออ ใช่ใช่เออถูกต้อง ถูกต้อง อืม อืม อืมอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่เอ่อ
ค่ะ
ถ้าอยากตามเพจคุณภาพนะครับ ก็ไปตามเพจชื่อว่าใยแมงมุมนะครับใยแมงมุมเอ่อก็ในนั้นก็มีคอนเทนต์ดีๆเยอะแยะ
ค่ะ
favorite เอ่ออันอันโปรดของผมที่ผมไปอ่านก็คือว่าเอ่ออะไรนะ แก้โรคขี้อิจฉา
อ่า
<laughs> แก้โรคคุณลองไปอ่านโพสต์นั้นดูตลกมากเลย
ค่ะ
น่ารักมากเลยการทำทำยังไงแก้โรคคนคนที่เป็นขี้อิจฉาทั้งหลายที่เป็นโรคเนี้ยเราเราจะทำแก้โรคนี้ให้เขาได้ยังไงนะครับเออ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะหาวิธีที่จะเขียนคอนเทนต์เจ๋งๆนะครับ เขียนตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยเป็นยุคที่คนมีคอนเทนต์ชนะ ชนะสื่อหลัก ชนะ ชนะพวกทีวี ชนะพวกหนังสือพิมพ์ ใครมีคอนเทนต์เจ๋ง คุณเนี่ยมีคอนเทนต์เจ๋ง คุณก็สามารถดึง power ดึงธุรกิจ ดึงดึงเป็นการเป็นการ marketing ที่เจ๋งที่สุดในโลกแล้วนะครับ ผมแนะนำเลยนะ box นี้ Grand Box Set ผมไม่สอนแล้วคอร์สนี้แต่ขอ เอาเอาตัวแทนผมไปเองแล้วกันไปไปไปเป็นคอร์สเลยนะครับ เป็น Grand Box Set ชื่อว่า Content Marketing วิธีทำการตลาดยุคดิจิตอลต้นทุนน้อยได้ผลมหาศาล ผมการันตีเลยนะครับ ชุดนี้เนี่ยมีโอ้โหลูกศิษย์ได้ประโยชน์มากมาย รุ้งก็สร้างตัวจากคอร์สนี้นะครับเอ่อรุ้ง Love Expert แล้วก็สิ่งที่ผมสอนเนี่ย ก็ไปสอนต่อเอ่อหลายๆคนลูกศิษย์หลายๆคนนะครับ รวมทั้งแมงมุมด้วยนะครับ ก็ หลายคนก็เป็นแสงสว่างให้กับสังคมนะครับผมยุคนี้คือยุคของคอนเทนต์จำไว้นะครับ ไม่มีการตลาดแบบอื่นแล้ว ไม่มีการโฆษณาแบบอื่นแล้ว สามารถติดต่อสนใจสนใจก็สั่งได้นะครับที่ bundit dot org นะครับ b u n d i t dot org หรือ inbox เข้ามาที่เพจนี้เลยนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ขออวยพรทุกคนนะครับ ให้รักกันเยอะแล้วก็เป็นแสงสว่างให้ประเทศไทยนะครับเพื่อที่คุณจะเป็นอิทธิพลในทางดี
ค่ะ
แล้วก็ออกมาเป็นเอ่อเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่ใยมุมก็เป็นแมงมุมชอบพูดผิด แมงมุม
<laughs> ในมุมชื่อเพจค่ะ
แมงมุมเป็นก็เป็นแสงสว่างคนหนึ่งเมื่อกี้เห็นเขาพูดก็ โอเคเลยนะเขาพูดเก่งนะ โอเค อ่ะ ขอบใจมากน้องแมงมุมที่อยู่สามครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับ ถ้าช่วยคุณได้นะครับ ผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับ จะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆ ให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ